ASEAN connect วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องปาล์มน้ำมัน ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในหลาย ๆ ประเทศในอาเซียนค่ะ แล้วก็ประเทศไทยด้วยนะคะ และอินโดนีเซียก็เป็นประเทศที่ผลิตปาล์มน้ำมันมากที่สุดค่ะ แล้วตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องราคานะคะ เดี๋ยวจะมาคุยกับอาจารย์อภิสารวานิชถึงเรื่องการจัดการราคาปาล์มน้ำมันนะคะ ในอาเซียนกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับสวัสดีท่านผู้ชม ASEAN connect ทุกท่านครับผม คุณทิวลิปพูดถูกต้องครับว่าน้ำมันปาล์มเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศอาเซียน
ค่ะ
เพราะว่าปลูกกันหลายประเทศมากในอาเซียนอินโดนีเซียปลูกมาเลเซียปลูกประเทศไทยปลูกเมียนมาปลูกแถวแถวทวาย มาริดเกาะสองนะครับกัมพูชาเราได้ไปเห็นมาแล้วนะครับว่าปลูกแถวแถวเสียนุวิลปลูกที่เกาะกงแต่สามประเทศที่ผลิตเป็นยักษ์ใหญ่ของโลก นะฮะในอาเซียนก็คือ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทยนิดๆหน่อยๆครับคุณทิพย์ครับอินโดนีเซียผลิตอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตทั้งโลก อินโดนีเซียส่งออกจากผลผลิตทั้งหมดส่งออกไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กินใช้ภายในประเทศ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นสต็อกครับคุณทิวลิปครับ ด้วย ทำไมถึงมีปัญหาผลผลิตปาล์ม แรงงานไปเก็บปาล์มออกมาจากสวนไม่ได้นะฮะขาดแคลนแรงงานราคา ปาล์มเลยวิ่งสูงขึ้นในช่วงโควิดที่ผ่านมา
อื ม
สงครามรัสเซียยูเครนยิ่งเป็นซ้ำเติมให้พืชน้ำมัน ยิ่งพุ่งสูงขึ้นไปอีกก็เพราะว่า ถั่วเหลืองเอ้ย rapeseed เอ้ยประมาณสองตัวนี้นะครับที่เป็นพืชน้ำมันทำให้ความต้องการมากขึ้นแต่ผลผลิตไม่ได้เลยต้องต้องดึงน้ำมันปาล์มออกสู่ตลาดโลกความต้องการน้ำมันปาล์มเลยมีมากขึ้นปัญหาก็คือว่าช่วงสองปีที่ผ่านมามีโควิดราคาสูงขึ้นนะฮะผู้ประกอบการในอินโดนีเซียเน้นการส่งออกเพื่อจะได้ราคาที่สูงขึ้นแต่คนในอินโดนีเซียเดือดร้อนที่ผมบอกครับว่าเขาชอบเขาชอบของทอด
ค่ะ
ราคาสูงขึ้นเกษตรกร happy แต่ผู้บริโภคเดือดร้อนนะครับผู้ประกอบการที่แปรรูปปาล์มเดือดร้อนแต่ผู้ส่งออก happy ราคาต่ำเกษตรกรไม่ happy นะฮะแต่ผู้ประกอบการที่แปรรูป happy เพราะทำไมผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าอินโดนีเซียมีการบริหารจัดการน้ำมันปาล์มเป็นระบบและเป็นต้นแบบที่สำคัญก็คือมีทั้งปลูกมีทั้งแปรรูปและก็พัฒนาเป็นอุตสาหกรรมที่เรียกว่า Oleochemical เป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตพวกยาสีฟันผงซักฟอกครีมเคลิม เบเกอรี่เบเกอรี่มาจาก Oleochemical ซึ่งปลูกมากที่สุดในสามพื้นที่ในอินโดนีเซียก็คือเกาะสุมาตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหน่อยก็เป็นกาลิมันตันขวามานิดนึงก็เป็นสุลาเวสีนะครับเพราะนั้นอินโดนีเซียเลยเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ของการผลิตปาล์มของโลกอินโดนีเซียมาเลรวมกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการผลิตปาล์มของโลก
โอ้
เข้าสู่ประเด็นว่า
ค่ะ
เขาจัดการบริหารจัดการราคายังไงนะฮะซึ่งท่านผู้ฟังที่ทำเรื่องปาล์มก็จะเปรียบเทียบได้ว่า ปาล์มไทยกับปาล์มอินโดนีเซียในการบริหารจัดการราคาแตกต่างกันยังไงเพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมบอกครับว่า ผู้บริโภคเดือดร้อนรัฐบาลทำยังไงครับก็คือจำกัดกำหนดการนำส่งออก แต่ถูกยกเลิกไปแล้วนะ นะตอนนี้ใช้เรื่องของการจัดเก็บภาษีส่งออก จัดเก็บภาษีส่งออกทันทีกระทบทันทีครับ ทำงานทันทีเลยหนึ่งราคาผลปาล์มสดลดลง
ค่ะ
สองราคาผลปาล์มภายในประเทศลดลงทันทีเพราะนั้นไม่ทำความเดือดร้อนให้กับผู้บริโภคตอนช่วงที่ราคาสูงๆเนี่ยราคาน้ำมันปาล์มขวดต่อลิตรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รูเปียนะฮะก็ประมาณสักสามสิบสองบาทต่อลิตร
ค่ะ
ขึ้นไปจนถึง สองหมื่น รูเปียก็ประมาณสักสามสิบหกบาทต่อลิตรประชาชนเดือดร้อนรัฐบาลเลยเก็บภาษีส่งออกราคาในประเทศเข้าสู่ระบบที่รับได้กันทุกฝ่ายและเอาภาษีตรงนั้นเนี่ย ปีหนึ่งที่เขาเก็บได้ในประมาณสักสองแสนล้านบาทนะครับมาอุดหนุนอุตสาหกรรมและมาอุดหนุนราคาภายในประเทศไม่ให้สูงเกินไป มาเลเซียบริหารจัดการยังไง มาเลเซียบริหารจัดการคล้ายๆกับอินโดนีเซียเลยครับแต่ขึ้นอยู่กับสามฝ่ายก็คือหนึ่งคณะกรรมการปาล์มแห่งชาติแล้วก็ภาคเอกชนและก็หน่วยงานของรัฐที่ดูแลเกษตรกรที่เป็นรายย่อยๆนะครับเพราะนั้นเห็นว่าอินโดนีเซียกับมาเลเซียบริหารจัดการคล้ายๆกัน แต่ของประเทศไทยจะเป็นเรื่องที่ไม่มีการจัดเก็บภาษีส่งออกเพราะว่าเราส่งออกน้อย
ค่ะ
แต่ประเทศไทยจะบริหารจัดการราคาปาล์มโดยการที่จะเข้าไปแทรกแซงราคาปาล์มเสียส่วนใหญ่เป็นราคาปาล์ม ในประเทศสูงเกินไปหรือตกเกินไปนะครับก็จะเข้าไปแทรกแซงตลาดมากกว่านี่คือความแตกต่างของการบริหารจัดการราคาปาล์มในอาเซียนระหว่างอินโดนีเซียมาเลเซียและก็ประเทศไทยครับ
พูดถึงเรื่องราคาปาล์มนะคะอาจารย์ในเมื่อมาเลเซียกับอินโดนีเซียรวมกันถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเขาจับมือกันนี่เขาแบบจะมีอิทธิพลในการกำหนดราคาทิศทางตลาดมากเลยนะคะอาจารย์
ถ้าเราดู concept เหมือนที่คุณทิวลิปพูดแต่ว่าความความท้าทายของอุตสาหกรรมปาล์มของอาเซียนโดยเฉพาะยิ่งอินโดนีเซียและมาเลเซียความท้าทายของอินโดนีเซียกับมาเลเซียหนึ่งต่อไปจะมีรถยนต์ อี วี รถยนต์ไฟฟ้า การใช้น้ำมันนะไบโอดีเซลก็จะลดลงถูกไหมครับ
ค่ะ
ในยุโรปตลาดใหญ่ๆของที่ซื้อน้ำมันปาล์มของอินโดนีเซียก็คืออินโดอินเดียและยุโรป ยุโรปกำหนดว่าจะยกเลิกการใช้ไบโอดีเซลนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองยุโรปบอกยุโรปบอกว่าปาล์มในอินโดนีเซียเนี่ยเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมก็คือการบุกรุกป่า
อืม
ถ้าคุณทิวลิปจำได้ก็จะมีทุกปีก็จะมีควันไฟนะฮะหมอกควันนี่นะครับมาคลุมอาเซียนโดยเฉพาะ
ใช่ ค่ะ
สิงคโปร์ นั่นก็คือการบุกรุกป่าและบริษัทที่เข้าไปทำการอุตสาหกรรม ปาล์มในอินโดนีเซียก็คือบริษัทมาเลเซีย
อืม
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันของอาเซียนโดยเฉพาะยิ่งอินโดและมาเลเซียอยู่บนความท้าทายในอนาคตหนึ่งรถยนต์ อี วี สองความเข้มข้นของสิ่งแวดล้อมสามเรื่องของ climate change ภาวะโลกร้อนสี่เรื่องของการทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นประเด็นจะต้องปลดล็อกให้ได้ของอินโดนีเซียครับผม
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็สนุกสนานมากเอาละค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
เรื่องปาล์มน้ำมันนะคะ คุณผู้ชม อินโดนีเซีย มาเลเซียครองตลาดใหญ่มาก แต่อย่างที่อาจารย์บอกก็มีความท้าทายกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคา เป็นเรื่องความต้องการนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ และนั่นคือทั้งหมดใน ASEAN connect วันนี้ค่ะ